ก็เดี๋ยวให้พี่ชาติเข้าไปก่อนแล้วเราก็ทิ้งครับผม
ใช่ ใช่ใช่ให้เขาโทรกลับมาแล้วเราค่อยเข้าไป บ้าน สะเน่พ่อง
อ๋อ นี่คือ
กูว่าแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ที่กระจอกมากเลยขอบอก
สาวสวยค่ะทุกคน เป็นไงปล่อยคัดก็มาเลยใช่ไหม
โอ๊ยตายแล้วอ่ะนี่ปล่อยคัดกระเด้งดุ้งขึ้นมาเลยอ่ะ
บุ้มเป็นโกโก้คันช์
ไปเร็วๆ หอยทะเบียนไปแล้วหนึ่ง
แพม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  อยากจะพูดดังๆว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เบี้ยนซ่าพาเที่ยวครับทริปนี้ครับเป็นเบี้ยนซ่าจริงใช่ป่ะแต่เราไม่ได้พาพี่เบี้ยนไปครับเราพาพี่เสือเข้าไปแทนครับ
ใช่แล้ว
อี พี นี้ครับทริปนี้
นั่นก็คือสปอร์ตไรเดอร์ของเรานั่นเอ่งนะคะทุกคน
เพราะว่า ใช พี่เสือของเราครับผม อี พี นี้ครับเราจะพาทุกคนเข้าไปเที่ยวครับสถานที่ที่เข้ายากมากๆแล้วก็ต้องขออนุญาตต้องเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งกรมป่าไม้ทางนู้นเลยนั่นก็คือเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า
โอ้ อืม
ทุ่งใหญ่นเรศวร
โอ้โห
นะครับฝั่งตะวันตกโอ้โหเป็นไงชื่อแบบโก้มากเลยนะหรือว่าสั้นๆว่าเกาะเสดิกนะครับซึ่งยากมากๆที่เราจะขอเข้าแล้ววันนี้ครับเราก็เลยได้รับอนุญาตให้
ให้เข้า
เข้าไปได้ทั้งหมดหกคันด้วยกันแต่ตอนนี้ไม่สะดวกไปสองคันก็เลยเหลือแค่สี่
สี่คัน
พากันเข้ามาในทุ่งใหญ่นเรศวรครับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกครับเดี๋ยวเรารีบขับรถตามพี่ๆเพื่อนๆไปกันเลยดีกว่าตอนนี้
อยู่ที่ไหนเหรอเผื่อบางคนบางคนไม่รู้
เบนซ์ไปอยู่ที่สังขละแล้ว สังขละบุรีเมืองกาญจนบุรีใช่แล้วครับ
สังขะกาญจนบุรีนะคะ เออ
ไป อี พี นี้ไปดูความสนุกกันเลยครับไป
คำผิด ไปเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่พื้นที่แล้วครับนี่หน่วยพิทักษ์ป่าเสน่ห์พ่องครับทุกคน
นี่นะคะ
พี่เบนซ์พี่เบนซ์นำทีม เบนโชคพอยต์นะครับนำทีมไป
พี่เบนนำไปแล้ว
อ่าพี่ชาติ แล้วก็พี่ยิ้ม
แล้วก็
แล้วก็พี่ฟอนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าความสนุกข้างในจะเป็นยังไงต้องบอกกันว่าทริปนี้อาจจะไม่โหดเหมือนพวกทริปไปด้วยคาริเบียนเพราะว่าทริปนี้มากันแบบ
อ่า
รถ touring อ่ะตอนนี้ทางดำจะไปจนถึงห้วยหนึ่งเลย
อืม
อ่าฟังคำเล่าลือ
จะเป็น จะเป็นห้วยห้วยคล้ายๆกับหุบกระหังใช่ไหม
ใช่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 
ไปถึงประมาณสิบแปดห้วยหรือเปล่า
สิบแปดห้วยประมาณนั้น
อ่า โอเค เดี๋ยวพี่โบนะคะ จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆ
โอเค
มี
ตอนนี้ครับทุกคนเราก็อยู่ที่ด่านหน่วยพิทักษ์ ป่า เสน่ห์พ่องครับเรากำลังจะไป นี่ครับยื่นเอกสารที่เราขอมาไปเดี๋ยวเราไปหา พี่ตชดกันดีกว่าครับ ยื่นเอกสารให้พี่เขาเห็นหน่อย อ่าแล้วก็วัดหน้ายงหน้ายางอะไรเงี้ยไป ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ
แต่ผมคืนผมไม่อยากยอมเอาโดไม่เอา หรือไม่เอาเอาที่
ตรวจน้ำลายปะล่ะไม่ต้องแย่
จะจะมาดูดอะไรแถวนี้ไม่ได้ เขาตรวจน้ำลายดีกว่า
อยู่นิ่งๆเร็ว
ฮึบเดียวฮึบฮึบ อ๋อ อ๋อ เหี้ย
น้ำตาไหลอะดูดิ
โอเคพร้อมครับลุยเข้าไปด้านในกันเลยครับไป
ก็เดี๋ยวให้พี่ชาติเข้าไปก่อนแล้วเราก็ทิ้งครับผม
ใช่ ใช่ใช่ให้เขาโทรกลับมาแล้วเราค่อยเข้าไป บ้าน เสน่ห์พ่อง
อ๋อ นี่คือหมู่บ้านเสน่ห์พ่องนะคะ
ห้องครับอ่า ไปไหนอะ
อ้าว
ไปไหนอะ
อ้าว
พี่ชาติอะ
ชาติไปไหนอ่ะ ไปไหน หลงทางอะเด็
กูว่าแล้ว
คืออะไรอ่ะ
รู้เมื่อกี้
แกงพิชาติ
อ๋อกลับรถก็ยอมโอ้ยเฮียจริงๆ โอ้ยไอสัตว์กลับรถก็ยอมไปคนจะแกล้งอ่ะเอาดิ
โอเคนะคะตอนนี้ เจอขี้เลนนิดหน่อยนะคะพี่ยิ้มก็กำลังจะเอาสปอร์ตไรเดอร์ลงมาแล้วค่ะ นี่นะคะเบื้องหลังภาพสวยก็สภาพนี้แหละค่ะทุกคน ไปค่ะลุยกันต่อ
มันโจรลงไปเลยนะ
ตัว เอาไงดี
ก็พี่เบนซ์เขาขอเดือดๆหน่อย
นี
เดือดเดือดเหรอ
่
ไม่เอาไม่เอาพังนะ
ไม่พังแต่ว่าเดือด
พังไม่เข้าเลยไหม
อย่าเบน
พังไม่เข้าเลย
อย่าอย่าเอาบอบอ
พี่โบอย่าเข้าไปใกล้มันเปื้อนนะ
ซ่อมเป็นคันๆไป ดูสิ ไปแล้วค่ะทุกคนโห พี่ยักษ์ของเรา อืม นิ่ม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 หรือเปล่า นิ่มนิ่มหรือเปล่าโอ้โหคึกคักนิดหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนนี่เรียบร้อย
นี่ไม่ใช่คอนเทนต์แล้วของจริง
เฮ้ยแล้วข้างหลังจะมากันยังไงวะ
อันนี้ของจริงใช่ไหมเนี่ย
เออมันลื่นนะดอกยางมันไม่มี
เออเราไม่มีดอกนะ
เออ
ตัวตัวว่าตัวจะมาได้ไหม
ฮะ โอ้ เขาระดับไหนแล้ว
ขนาดพิชาติเคซี่คายังมา
เขาระดับไหนใช่
เลย
โอ้เดี๋ยวจะย่องให้ดูด้วย
แล้วตัวมัน เบี้ยนซ่ากระจอกกระแจกอะไรจะไปเคซี่คาอะไร
คอมนะเว้ย
เออ
คอมนี่กระจอกมากเลยขอบอก <laughs> ไอ้เหี้ย มึงเอายางมาแลกกูไหม อ้าวอ้าวอ้าวขับเหี้ยอย่างนี้เขาก็หาว่ารถรถไฟ
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้สัตว์มึงไม่ส่งอ่ะ
เออ อ่าโอ้โหพี่ยักษ์มาแล้ว
เขาก็ไปกันง่ายๆหมดนะ
เออ
ครับว่าง่ายเป็นเรื่องยากอะนะ
อะไรนะโอ้ยตายแล้วอ่ะนี่ปล่อยคัดกระเด้งดุ้งขึ้นมาเลยอ่ะ
ปล่อยคัดก็มาเลยใช่ไหม
กระจอกมากเลยขอบอก
ไหนพี่ชาติ
นี่รถเขาหนักแล้วเขามาสบายๆเลย อ้าวไม่งั้นไม่มีคอนเทนต์รถมัน มันเหลือเหลือ
คุณชูมันอยู่คนเดียวเลยปาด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 อยู่คนเดียวเลยคนหนึ่งเข้ามากันเงียบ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 เลยมียิงแอร์ด้วยนะน่าเกลียดชิบหาย
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่แบบว่าสวยงามมาก ถือว่าเป็นแบบว่า ธรรมชาติที่แบบว่าเหมือนเรา เราได้มาอีกสถานที่หนึ่งที่แบบข้างนอกไม่มีอ่ะ น้ำเย็นสบายแล้วก็น้ำใสนะคะ ตอนนี้เราก็จอดถ่ายรูปกันนะคะ นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อค่ะทุกคน ไปดูกันค่ะว่าภาพจะสวยงามแค่ไหน ไปดูกันเลย
ห้าสี่สามสอง
นี่กูดูเฮียอะไรอยู่เนี่ย
นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำ
ไอ้เหี้ย
น้าบอกว่าเอาแบบสโลว์เท่ๆแบบไอ้เมื่อกี้มันไม่ใช่อ่ะ
เออแม่ง ตุ้นเลยอ่ะ
ได้อยู่นะ
ใช่ปะล่ะ
โอเค
มีสายน้ำอยู่
เที่ยงแล้วเรายังไม่ไปไหนเลยเพราะว่าเราทะเลถลายฮะฮะ
อยู่คลองสองก็เลยค่ะทุกคน
ใช่
ตอนแรกเขาคิดว่าประมาณสักเข้าเก้าโมงถึงนู่นประมาณสักสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าไม่จอดไม่คุยไม่ทำเฮี้ยอะไรเลยถึงฮะเราไม่รีบครับเรามาเที่ยวเราไม่ได้รีบร้อนไปไหน
แต่สวยเนาะ
อืม
ทุ่งใหญ่แบบมันป่าอุดมสมบูรณ์มากอะ
ใช่นี่แหละ
ไปค่ะลุย โอ้ เอียงมาก โหของโหดๆใช่ไหม คันนี้ของโหดนะทุกคน พี่ยักษ์ขาว โหชิลมากอะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะพี่ชาทำอะไร
รถติดไหมเหรอ
ไม่ติด
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
ไม่มีใครติดถ่ายก็มาถ่ายกล้องอยู่
แต่กูออกไปไกลแล้วรถติดด้วยเมื่อกี้เนี้ย
อ้าวเหรอ
เออ
อะไรของพี่เนี่ยไปโหทุกคน นี่นะคะตรงนี้คือที่พี่ชาติดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางเป็นแบบว่าลึกพอสมควรเลยนะคะทุกคนพี่เสือสปอร์ตไรเดอร์จะรอดหรือเปล่านะคะและพี่ชาติจะติดอีกไหมเดี๋ยวเราไปรอดูกันค่ะทุกคนอะไรนะ
มันอยู่ที่ฝีมือคน
โอ้
ไม่เกี่ยวกับรถหรอก
พี่ชาติขึ้น
ไอ้หน้าอกเยี่ยมหมดแล้วเนี่ย
คุยอีกไปเอาดินมากบที่เดิมไปอ่ะแล้วนำก่อนทำไมอ่ะไปอยู่ข้างหลังก็ได้ไปถ้าไม่อยากเกตดินอ่ะ
มึงแซงลงนี่มาไป ไอ้สัตว์
พี่กลับมาทำไม
เออกลับมาทำไมเนี่ย
กลับมาทำไมพี่
ห่วงหมามันหมาบอกรถวินอยู่ไอ้เหี้ยบอกว่ารถวินถอยมาเจ็ดกิโลอ่ะ
มาดูกันว่ารอบนี้จะติดอีกหรือเปล่านะคะ ไม้ติดค่ะค่ะ โอ้โห อะไรวะคะ โอ้โหดิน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  คันนี้ สาวสวยค่ะทุกคน เป็นไง ไม่มีปล่อยนะคะ เบรกไม่มีปล่อย แล้วก็คันใหญ่สุดของเรา ตามมาติดๆชิลๆเหมือนลาดยาง เบนซ์อีกไกลไหม
อันนี้ยังไม่ครึ่งทางเลยพี่โบ
จริงปะเนี่ย
เราถ้าเรายังเล่นทุกลำพูอย่างนี้นะเราน่าจะถึงเย็นพอดีครับพี่โบ
เออ โอ้ยตายแล้ว
ใช่ครับ
เราลุยกันแบบยาวๆเลยแล้วกันนะคะทุก คน
Next gen next gen
โอ้ ตอนนี้คืออะไรอะตัว
ของยาว
คลองยาวเหรอคะ
<laughs> หูกระหังดีๆนี่แหละ
นี่นะคะอันนี้เหมือนคลองยาวของหุบกระหังเลยนะคะทุกคนดูดิ
ที่ไหน
มาเลยครับ
อย่าให้อายเขา ง่ายมากเลยอะ
ผมพี่ยิ้ม
ผิดหวังไหมผิดหวังไหม
จะเชือดพี่ยิ้มซะหน่อยเชือดไม่ลงครับผม
อ่ะดู
เออผิดหวัง
รอรอดูพี่ชาติ
ดูพี่ชาติดูเชือดพี่ชาติ
นี่คันนี้
เดี๋ยวผมลากให้
พังแน่นอน
เฮ้ย
เดี๋ยวผม
คันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวติดเป็นคอนเทนต์ให้ดู
ลากให้ เอ๊
ครับ
เ
ติดสร้างกระแส
เขามีการพูดดักไว้ก่อนไงถ้าติดเขาจะได้แบบโอ้ยคอนเทนต์อะไรอย่างงี้
เฮ้ยเดี๋ยวออกตัวแถวนี้เลยนะ
อาการเป็นไงครับผม
เวลาเราขับลงเนี่ยอย่างเงี้ย
ยังไงคะ
เราต้องปั๊มปั๊มเพื่อให้ล้อเนี่ยสะบัดที่คนปึ๊ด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 
มันเป็นเทคนิคใช่ไหมครับ
ได้ยินไหมน่ะเขาได้ยินไหม
เรียนมาจากออสเตรเลีย
อ่าเร็วจากออสเตรเลีย เป็นไงล่ะครับบอกเลย
นี่นี่นี่
อ่ะเดี๋ยวมารอดูพี่ชาติไงคะทุกคน คนกำลังจะดูพี่ชาติโอ้โหมาแล้วโอ้โห โอ้โหติดโชว์เลยติดโชว์เลย โอ้โห
เป็นไปตามแผนการที่เราได้วางไว้
มันติดครับ น่าจะติดหนักด้วยครับ
เดี๋ยวไม่แต่แต่เดี๋ยวจะดึงกลับไปนะ
ไม่ออกครับ ฮะ
เดี๋ยวจะดึงกลับไป
แล้วให้มาใหม่
ยาวๆเลยยาวๆเลยถอยไปไกลๆดิ พวงมาลัยพวงมาลัย พวงมาลัยซ้ายขวาซ้ายขวาดิ เอาไม่กล้าลงรถอายอายเอาอาย
หาหม้อมาด้วยเอาหม้อลงมาด้วย
อ่า ขับรถให้มันติดทุเลทุลัง
ไม่ใช่
พอลงมาแล้ว
เต็นท์ข้างบนแกน่ะ
พอลงมาแล้วมันเตี้ย
ติด พี่ชาติไม่รอดเหมือนเดิม
เรียบร้อยวิชาเนาะ แล้วชอบไปอีก
นี่ครับทางช็อตนี้ค่อนข้างโหดครับสำหรับเส้นทางไปภูกระดึง
หมดอะไรเนี่ย
วิ่งไหน ไม่ได้ ไม่ได้
มันเป็นคอนเทนต์นะครับทุกคนจริงๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ทั้งหมด
เอส ถ้าเขาขึ้นมาเป็นคนแรกเขาก็ไม่ติด
เขาก็ดังเขาก็ไม่ถูกถมถุยเขาก็ไม่มีชื่อเสียงในวงการนี้
ใช่ ใช่ เขาก็มีไม่มีภาพในแต่ละช่อง
ใช่ อืมเจอปะบ่อหน้าครับใกล้ถึงแล้วยังไม่ถึงสักทีเนี่ย เหนื่อย
นี่บ่ายสองโมงครึ่งแล้วนะ
ไปใกล้แล้วล่ะ
ข้าวเช้ากินจากค่อย
ตัว
ฮะ
มาดูรถเราดิ
อะไรอ่ะ
ถึงว่าทำไมพี่ชาติบอกว่ามึงไม่มาเอาเหรอ
อ้าว เฮ้ย
เสียงดังเมื่อกี้ไง
อ้าว
ตอนขึ้นได้เลยอ่ะ
เออ ห้อยไปแล้วหุยแตก อันนี้แตกเลยตัว
อืมใช่
ห้อยทะเบียนไปแล้วหนึ่ง
แพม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 เดี๋ยวหารถกระบะใครสักคนใส่ไปก่อน กว่าจะถึงได้
หน่วยพิทักษ์เกาะสะเดิงนะคะทุกคน
ใช่ครับที่นี่แหละครับที่เราจะกางเต็นท์กัน
เป้าหมาย โอเคตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ครับอยากจะพูดดังๆว่าถึงแล้วโว้ย
อ่า
เฮ้ยตรงนี้
มีที่เล่นน้ำไหม
นี่อย่างนี้ว่ะ
อ่า
มีน้ำตกเลยตรงนี้มีน้ำตกเลย
นี่นะคะตรงนี้
ตรงนี้มีโต๊ะกินข้าวเรียบร้อย
มีจุดเล่นน้ำแล้ว
โอ้โหถือว่าคุ้มกับที่เราเข้ามา
เราก็ถึงเวลาที่จะหากับข้าวกินแล้วเพราะว่าหิวมากตอนนี้เสบียงที่ซื้อมาเมื่อเช้าก็หมดเกลี้ยงเลยค่ะเดี๋ยวเราจะต้องหาอะไรทำกินกันนะคะทุกคนไปดูกันนะคะว่าวันนี้เย็นนี้จะมีอะไรกินกันนะคะกับการตั้งแคมป์ที่เกาะเสดิงของเรา โอ้โห ตอนนี้นะคะพี่ยิ้มก็ขึ้นไปกางเต็นท์
ไม่ได้หรอกครับทุกคน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวน้อยหน้าไอ้เต็นท์ข้างๆมันดูแม่งดิ
ไหน
ไอ้เหี้ยมันจะจัดงานวัดมั้ง
ลายเฟย
เป็นไง
รู้จักเต็นท์สัวเถาป่ะในสัวเถา
อันนี้ก็ตัวเถา
ระหว่างรอพี่ยิ้มเดี๋ยวพี่โบจะพาไปดูเมนูวันนี้นะคะแม่ครัวแบบเยอะมากๆนี่นะคะเมนูวันนี้ของเรานั่นก็คือ
อันนี้ลงให้หน่อย ฮะ
ว้าว
ชื่อมันแจกไหมอย่างเงี้ยพี่ชาติ
ปูเลยนั่นก็คือ
ไก่นิโก
ต้มไก่นะคะอ่ามีต้มยำไก่หนึ่งอย่างแล้วแล้วก็
ถูกไหม
นี่เลยก็คือ
สุกแต่ไม่ไป
เฮ้ยนี่อร่อย
เมนูเขาเรียกว่ากระทิงคลุกฝุ่นนะคะ
อ่ะอันนี้ก็ปิดไม่ผ่านเดี๋ยวค่อยทอดต่อ
ก็คือคล้ายๆ ไก่ผัดน้ำมันหอยพริกไทยดำอะเนาะ นี่น้ำมันหอยแบบเยิ้มๆเลยเดี๋ยวดูพี่เจี๊ยบทำเหมือนเดิมโหน้ำลายไหลแล้วอะพริกไทยน่าจะไม่พอนะ
ไก่อ่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโรยไก่
โอ้โหกลิ่นเริ่มหอมแล้วพี่เจี๊ยบ
กูเสียดายไก่
คอนเทนต์คอน
แล้วก็
มาก
เทนต์ใหม่คอนเทนต์ใหม่อ่ะ
นี่ทำอะไรอะ พี่นาทำอะไรอะ
ตำใส่ต้มไก่ไง
แม่ครัวของเราก็คือขมักเขม้นในการทำแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะคะมี
สุกขนาดนี้
ส้มตำแล้วก็ไก่ทอด ส่วนฝั่งนี้เขาก็จะแบบเป็นอาหารแบบเอ่อ ทานเล่น นะคะ
เป็นไฟเป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายฮอทดอกไส้กรอกนี่
ไส้กรอก
เอาไปดูเต็นท์ชาวบ้านเขาหน่อย
อร่อยมาก
เออเป็นดูเต็นท์ชาวบ้านเขามั่งดีกว่าโอ้ดูของเราดิตึงเป๊ะเลยอ่ะโอ้ยนี่อะไรเหี่ยวเป็นหนังยายเลย
เออตึง โอ้
ตัดโดนกระทืบสิวะ
นี่อะไรเนี่ยนี่ไฟหรือไข่แมงมุมเนี่ยฮะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องคือต้องนั่งนี่ไง
อ๋อนั่งตรงนี้
อืม
อ๋อ
นั่งสวีทกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ก็คือแล้วก็
นี่ยานอวกาศจะขึ้นหรือไงเนี่ย
โอ้โหไฟเทคไฟเทคจูนจูนจูน
มามา ไปสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้แล้วไปก่อน
เออไปเถอะ ไม่ได้หรอกกลับเต็นท์ไป
ไปเลย ตอนนี้สภาพเป็นอย่างนี้ไปแล้วครับทุกคน ไอ้ชิบหายฝนตกครับนี่ครับทุกคนก็กางร่ม
กางร่มทำกับข้าวจ้า
มันตกหนักกว่านี้นะตอนแรกอ่ะตอนนี้หยุดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเอาทำร่มเงาให้อยู่ได้ก่อนนะทุกคนเพราะว่า ต้องเอาตัวรอดก่อนตอนนี้อ่า จะป่วยแดกเอาแล้วครับไปครับ
อ่าโอเคนี่
ดึงเข้ามุมดึงเข้ามุมมุมนี้มุมหนึ่ง
เราได้ร่มแล้วนะคะ นี่
ยอดนะครับ
เฮ้ยเราเรามีที่พัก
ย่าผูกันเลยครับผม
พิงอาศัยแล้วทุกคน
เอาเชือกมาอีกเอาเชือกมาอีกเย็บดึงเท่านี้ก็ได้เย็บโอ้
เออ <laughs> ไม่ถึงอันนี้เชือกอีกอันหนึ่งเอา
นี่นี่เข้านี่เข้านี่
อ่ะต่อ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  เออ เราต้องรอด
สรุปแล้วไอ้โบก็ตากฝนเหมือนพี่อ่ะ
เออหนูก็เปียกเหมือนกันแหละ
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่าครับวันนี้สนุกสนานกันแบบ
เต็มที่
คือแบบครบรสอ่ะอืม
ถูกกันเธอเรา
คืนนี้ หนาวแน่นอน
เอาไปทำไม
ได้เวลาอาบน้ำชำระล้างร่างกายครับทุกคนไป นี่ครับ สวยงามมากๆเข้ามาก็ยากอยู่เหมือนกันนะ นี่มีน้ำตกส่วนตัวอีกแล้วนะ พี่โบอาบน้ำครับ
เดี๋ยวมาอาบน้ำครับ
เป็นไงบ้างไอ้น้อง
ชิบหายแล้วเดี๋ยวกระป๋องหุงข้าวผม
<laughs>
เจ๊เจ๊ นี่มันกระป๋องหุงข้าว
มันมันแบบว่า
มันไม่ใช่กระป๋องหุงข้าว
ของทหารนะใช้ได้ทุกอย่างจริง เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมตอนกลางคืนมีอะไรให้เล่นมีอะไรสนุกสนุกมีเรื่องเล่าอะไรก็ เดี๋ยวมาดูกันคืนนี้ครับไปละ งานนี้เป็นยังไงมั่งถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์คะแนนให้กี่คะแนนครับทริปนี้
เก้า
เก้าแล้วที่ไหนมีสิบบ้างไหม
ที่หุบกระหังทริปที่แล้วก็สนุกนะแต่
มันจัดเลยนะ
มันมันจนแบบ
น่ากลัว
มันเกินไปอ่ะ
มันเกินไปพอไปถึงก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยครัวลงผัดกินอย่างเดียวที่เนี่ยครับจากปากทางที่ว่าที่เข้ามาจากตรงหมู่บ้านสิบหกกิโลใช้เวลาวันนี้วิ่งประมาณรวมทะเลเท่าไหร่
ส่วนที่ อืม สี่สี่ชั่วโมง
ห้า
สี่เราเราตรงที่ฐานอะเราเข้าตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
สี่อ่ะ อ่า
ทุ่งใหญ่นเรศวรคือเขาชอบ
ที่นี่ทุ่งใหญ่นเรศวร
เขาชอบเขาชอบธรรมชาติมันแบบแลสมบูรณ์
แต่ที่นี่ สมบูรณ์
สมบูรณ์มาก
ไม้ใหญ่มีโอกาสเราก็จะพาน้องชิน้องมิยูมาเขาว่าน่าจะชอบเล่นน้ำแบบเป็นชีวิตจิตใจเดี๋ยวขอ
อืม
meeting แล้วกันนะเรียกว่า meeting คืนนี้ก่อน อี พี นี้ไม่มีนักดนตรีนักกีตาร์มาก็เลยเงียบๆหน่อยเดี๋ยวอาจจะเปิดเพลงฟังเบาๆไป อี พี แล้วมีพี่ลิขิตนะฮะ
คิดถึงพี่ลิขิตเลยเนาะ
พี่ลิขิตได้เข้ามามอบความสุขให้กับเราดีดกีตาร์ให้เราฟังขอเพลงอะไรก็ได้โคตรเก่งเลย เดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับพี่ลิขิตเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเลยครับไปครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าการเที่ยวในครั้งนี้จะเป็นการพบหน้ากันครั้งแรกของเจ้าเบนซ์ เจ้าฟอนต์และพี่ยิ้ม คุยกันสนิทสนม อย่างการรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปี ขอแค่ใจ ซื้อใจ ใจตรงกัน นี่แหละครับเสน่ห์ของออฟโรดครับ
โอ้โหแต่ นี่นะคะคือกับข้าวมื้อเช้าของเรานะคะ น่ากินอ่ะ ไก่ทอด ลูกชิ้นทอด ข้าวผัด อ่า ไข่ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิด้วย กับข้าวเยอะมาก เดี๋ยวรอทำเสร็จก่อนนะคะทุกคน
อรุณสวัสดิ์ครับตอนเช้าครับ
เธอเวิงสวัสดิ์อะไร
เที่ยงเที่ยงกันไหม
สิบเอ็ดโมงแล้ว
สิบเอ็ดโมงแล้วโอ้โหเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้าง
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ
ทุกคนเห็นแล้วแหละทุกคนเห็นแล้วพี่ยิ้มไม่เห็นพี่ยิ้มไม่เห็นพี่มึงตื่นพอดีพี่ยิ้มดื่มด่ำกับการนอนมากเกินไปหน่อย
เออ ยังจะมีหน้าพูด
นะฮะ <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็กำลังจะแบบเก็บของครับทุกคนเก็บของแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเดินทางออกแล้วเพราะว่าขาออกอ่ะเราจะไม่แวะเลยเราจะไม่จอดอะไรทั้งนั้นแล้วก็มันจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพเลยไง
เนี่ยถ้าเกิดเห็นจอดนะ
อืมใช่ตีไอ้เบนซ์เนี่ยตีเบนซ์ก่อนเลยเอออีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกเลยแบบเนี่ยถ้าใครมาอะไรก็เนี่ยครับพวกขยะพวกอะไรอย่างนี้นะ
แต่เงี้ยมันร้อนนะให้
เก็บไปให้หมดเลยเรามาไงได้เนี่ยฝาบงฝาเบียร์อะไรเราเก็บหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหใครเหยียบตะมิดเลย <coughs> นี่ แล้วก็ เก็บทิ้ง แล้วเราก็จะเอา ขึ้นรถกระบะกลับไปให้หมด เรามาเท่าไหนเรากลับเท่านั้นครับทุกคน ไปเดี๋ยวเก็บของก่อนครับ ได้เวลาเดินทางกลับสู่โลกปัจจุบันของเราแล้วครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางออกไปแล้วครับทุกคนไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆดีกว่า
เมื่อคืนฝนตกด้วย
สบายมากเลย
ไม่รู้ว่าเส้นทางจะยากลำบากแค่ไหน
ใช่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 น่าจะแห้งแล้วแหละเดินทางแล้วครับ สำหรับทริปนี้ พวกเราชาวเบียนซ่า ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ในป่าต่อไปเราจะไปที่ไหน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราไว้ แล้วเดี๋ยวเบียนซ่าจะพาทุกคนไปเที่ยวในจุดที่รถธรรมดาไปไม่ได้ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ